โรงเรียนวัดแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนวัดแก้ว โรงเรียนวัดแก้วร่วมกันจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย วางแผนพัฒนาการศึกษาประถมวัย จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ลงในแผนปฏิบัติการประจำปี รายงานโครงการ รายงานผลการประเมินตนเองทุกปี ครูปฐมวัยมีความรู้ ความสามารถในการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุน เป็นผู้อำนวยการจัดประสบการณ์ กระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ และค้นพบความรู้ได้ด้วยตนเอง สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของห้องเรียน โรงเรียนจัดทำสนาม BBL ส่งเสริมความแข็งแรงและการทรงตัว ความยืดหยุ่นของร่างกาย ภายในห้องเรียนจัดทำมุมต่างๆ ส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออก การเล่นอย่างมีเป้าหมายร่วมกัน ครูปฐมวัยจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ด้วยกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆยืนขึ้นก่อน
เป็นหนอน
เป็นใบไม้ใบไม้เวลาใบไม้อะลมมันพัดนะคะร่วงจากต้นไม้เนาะ เอิญใบไม้ ใบไม้ค่ะ จังหวะที่คุณครูเคาะ ครั้งหนึ่ง อันนี้เด็กๆแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มที่1ทางนี้ กลุ่มที่2ทางนี้ค่ะเชิญ6คนกลุ่มที่2ทางนี้ค่ะกลุ่มที่1ทางนี้ค่ะ เชิญแล้วค่ะ นับ1มี6คนไหมนับสิแบ่งกลุ่มแล้ว6คนอันนี้มี3แล้ว ไปค่ะ3แล้ว
1 2
กลุ่มนู้นครบยัง ขาดอีกกี่คนหนึ่งคนขาดหนึ่งคนใครไปไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มนี้ เชิญค่ะจับมือวงกลมเป็นวงกลมเล็ก เด็กๆจับมือเป็นวงกลมเล็กค่ะ
3 4 5 6
ทั้งหมดตรง ตรงตรงนะคะ ขยายหน่อยขยายหน่อยขยายให้ขาดบา โอเคพอ หมดตรงแล้วคุณครูจะหาตัวแทน เด็กๆก็ต้องหาตัวแทนหนึ่งคนมาอยู่ตรงกลาง ดูนะคะคุณทำท่ายังไง ตามจังหวะที่คุณครูเคาะ เก่งมาก โอเคคราวนี้สลับกันเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน พร้อมนะคะ พร้อมไหมคะ เปลี่ยนผู้นำ ไปก่อนพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
กลุ่มนี้ใครเป็นผู้นำ โอเคค่ะ เดิน จังหวะจังหวะ โอเคค่ะเปลี่ยนผู้นำเก๊กมาทางนี้หน่อยลูกขยับกันมาทางนี้หน่อยพอดีกล้องมันมองไม่เห็น
เอวายัง
ยังพร้อมนะคะกลุ่มนี้ใครเป็นผู้นำ
แก แล้วก็เอวา
ไป
ฉันมองไม่เห็นวันแล้วให้เธอส่ง ฉันมองเห็นเอวา กำมือ
ดี จังหวะจังหวะจังหวะฟังจังหวะด้วย เปลี่ยนผู้นำเป็นผู้นำ
ต่อไป
ไปนะคะ
ช้าช้า
จังหวะหอม โอเคค่ะเปลี่ยน โอเคนะ
ต่อไปก็ไปแพ้ต่อ
จังหวะด้วยตามจังหวะด้วย
เธอทำท่านี้ เธอแค่ทำท่านี้ เลย
โอเคค่ะเก่งมากอ่ะต่อไปลมดีลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรอ๋อจะบอกให้พัดให้เด็กๆมาจับมือเป็นวงอันเนี้ย ครูวิเอากระดาษวางไว้ มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหมคะกระดาษยังเป็นยังไงอยู่
อยู่ที่เดิม
กระดาษยังอยู่ที่เดิมอยู่เนาะ ถ้าคุณครูเอามือตีไปตรงนี้ หนูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มีลม
มีลมพอมันมีลมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
กระดาษปลิว
กระดาษปลิว ครูวิไม่รู้ว่า เป็นไงคะ
แรงมากเลย
แล้วกระดาษเป็นไง ปลิวปลิวเพราะ
เพราะว่ามีลม
มันมีลมลมออกมาจากตรงไหน
ข้าง
ลมเนี่ยที่มันพัดที่ทำให้กระดาษปลิวอ่ะลมจากตรงไหนที่ทำให้กระดาษปลิว
ข้างใน
ในไหน
ไม่อยู่ข้างใน
ดูดีๆนะดูดีๆนะ ลมจากไหนที่ทำให้กระดาษปลิว
ในกล่อง
ลมในกล่อง ลมในกล่องแล้วทีเนี้ยเนี่ยแสดงว่าในเนี้ยมันมีอากาศยังไม่มีลมลูกในเนี้ยมันยังมีอากาศอยู่นะคะพอเราเข้าไปเนี่ย หายใจเข้าได้ อากาศทำให้เราสามารถหายใจได้นะคะไม่ตายแต่ถ้าเราขาดอากาศเป็นไงเราเป็นไงคะ ตายนะคะเราจะตายข้าวหอมมันดิสิ ยืนขึ้นเร็ว ข้าวหอมลองดมสิในลองหายใจสิลูก กดลงไปเป็นไงหายใจได้ไหม หายใจได้ เชิญค่ะแสดงว่าข้างในเนี้ยมันมีอากาศแต่พอคุณครูเอามาวางไว้แบบนี้แระดาษมันปลิวไหมล่ะ
ไม่ปิว
ไม่ปลิว แสดงว่าอากาศไม่ได้ทำให้ กระดาษมัน
ปิว
อากาศทำให้กระดาษปลิวได้ไหม
ได้
อากาศทำให้กระดาษมันปลิวได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้
แล้วตอนนี้อากาศกระดาษปลิวไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ปลิว กระดาษไม่ปลิว แสดงว่าอากาศทำให้กระดาษปลิวได้ไหม
ไม่ ได้
เอาใหม่ ตอนนี้ข้างในมีอะไร
ไม่มี
ข้างในมีอะไร
ไม่มี
ข้างในมีอะไร
มีอากา
ข้างในมีอะไรลูก
ศ อากาศ
มีอากาศ เด็กๆ เราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราหายใจได้ เราไม่ตาย เพราะว่ามันมีอากาศ อากาศเนี่ยมันยังอยู่ของมันอยู่ตรงนี้แหละ อากาศมันอยู่กับที่ อยู่กับที่ แต่พอคุณครู ตีลังเข้าไป เกิดอะไรขึ้น
ลมออกแล้วก็กระดาษเปลว
เกิดอะไรคะ เกิดลม ดังนั้นลมมันมาได้ยังไงอะ
เราอากาศ
อากาศมันเป็นยังไง
อากาศมันลมออกมา
อ่ะนั่นแหละรู้อากาศมันอยู่ในข้างใน แต่พอคุณครูเนี่ยตีไปตรงเนี้ยปุ๊บ
ลมออก
มันเลยทำให้เกิดอะไรเกิดลม
ลมออ กลม ออก
ครูวิถามว่าแล้วลมอ่ะ ที่เราเรียกว่าลมอ่ะ มันคืออะไร มันคืออากาศที่มันเคลื่อนที่เป็นไงคะ
แรง
เคลื่อนที่เป็นไง เร็วหรือช้า
ช้า
เร็วหรือช้า เนี่ย
เร็ว
ช้า เร็วหรือช้า
เร็ว
อ่ะ ตะวันมา อ่ะ
แล้วนะคะ
เอา เป็นไงคะ
เร็ว
เร็ว ตอนแรกข้างในนี้มันมีอะไรอยู่
อากาศ
อากาศ อ่ะ พอ ตะวันตีเข้าไป พร้อมจะเรียนไหมเนี่ย อัดวิดีโอ อ่ะ พอตะวันตีเข้าไปปุ๊บ เป็นไง อากาศมันก็เลยบอกว่าเฮ้ย ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันต้องออกมาแล้ว อากาศเลยวิ่งออกมา พออากาศวิ่งออกมา การวิ่งช้าหรือเร็ว
เร็ว
เร็ว การวิ่งอ่ะ มันก็เลยเร็วใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้อากาศเนี่ยเคลื่อนที่เป็นไง เร็วหรือช้า
ช้า
ฮะ ทำให้อากาศเคลื่อนที่เร็วหรือช้า
เร็ว
อ่ะ ลองตีทีสิ อ่ะ เอาใหม่แป๊บนึง อ่ะ ตีทีสิ อ่ะ เนี่ยแสดงว่าอากาศเคลื่อนที่เร็วหรือช้า
เร็ว
อีกที
เร็ว
อีกที เร็วหรือช้า
เร็ว
เนี่ย มันเลยทำให้ อีกที มั่นใจ คนที่ตอบก็มั่นใจ เห็นไหม อากาศเคลื่อนที่เร็วหรือช้า
เร็ว
เร็วใช่ไหมคะ อากาศเคลื่อนที่เร็ว เราเลยเรียกว่าลม เราเลยเรียกว่าลม อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง
เด็ก
ไม่โดน ไม่โดน ไม่ตั้ง อ่ะ อีกที
โอ้
นะคะ อ่ะ คราวนี้
ป้ากินแรงเลยทำงี้ป้า โอ้
อ่ะ คนต่อไป
ทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
เมื่อกี้ขยับระดาไปนั่งที่ก่อนลูกไปตรงนั้นก่อนลูกปะรออีกทีสิ ระดาไปอีกทีสิคะ
แล้วทำอย่างนี้
แล้วลองดูสิว่า กระดาษระดาใครตีอีกทีหนึ่งปุ๊บเกิดอะไรขึ้น กระดาษมันยังไม่ขยับใช่ไหมคะ ลองดูซิว่าเราจะต้องทำยังไงให้กระดาษมาอยู่ตรงไหน
ให้ตรงตรง
ให้ตรงๆ แล้วต้องให้แรงกว่านี้ไหม
เล่น
แรงกว่านี้เกตไปตาเกตลองดูซิว่าเกตไปตีแล้วมันจะ
เกตตัวต้องมีแรงเยอะ
ขยับไหม
เกตทำ
ขยับไหม
ขยับ
ต่อไปค่ะ โอ้นี่แรงดีมากแสดงว่าจังหวะตีเป็นคนตีแล้วลมออกมาเยอะมาก
อย่าพึ่งแล้วไป เอาไปเอาไป
รออีกครั้งหนึ่ง ขยับไหม
ไม่ขยับ
รออีกทีสิ
ตีแรกๆตีเลย
โอเค
ครูให้เด็กๆ หาวิธีการสร้างกระแสลมที่ทำให้กระดาษเคลื่อนที่ได้
สีแดงอีกอันหนึ่งมันเลยว่ะ
จากการบริหารและการจัดประสบการณ์ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ เด็กรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง มีวินัย มีทักษะการคิดสร้างสรรค์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สื่อสารทางภาษาได้อย่างเหมาะสมวัย
ไม่เอา เป็นมา ได้แล้ว มีฟ้าไม่เหมือนเพื่อนอะไร มีสองคนนี่ฉันไง ฉันไม่เห็นเขาฟังฉันไม่เห็น
อีกครั้งหนึ่งเร็วๆ
ออกไปแล้วไม่ต้อง
โอเคค่ะต่อไปค่ะหยิบกล่องเลย เด็กๆเตรียม เตรียมนะเตรียมนะ 1 2 3โยน อ้าวเฮ้ยเร็วกลุ่มที่2 3คนแล้วอ่ะเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ของใครเหลือทิว เหลือทิวไงทิวทิวตัวอะไร เย่สิ รออะไรล่ะเย่ ของระดาของ ไอ้หนูเจอไหมลูก เจอไหมคะดูซิช่วยเพื่อนหาซิ